สวัสดีครับที่ผมTATKUNGนะครับจะมา reaction เช่นเคยนะซึ่งจะมา reaction ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะผมใน EP ที่ 13 หรือตอนที่ 13เองนะครับผมโอเคครับซึ่งความเดิมจากตอนที่แล้วเนาะ ก็จะเป็นการที่ เขาเรียกว่าไงถังซานนั้นเข้าไป ทดสอบไอ้ที่โรงเรียนนี้เนาะโรงเรียนระดับกลางตรงนี้เนาะ นั่นแหละแล้วก็มันจะมีการทดสอบเล็กๆน้อยๆในขั้นแรกก็คือแบบเหมือนจะเป็นการสัมผัสมือเงี้ยป่ะใช่ไหม แบบถ้าเกิดว่าแม่งใครมันมีของหน่อยอะไรเงี้ยโรงเรียนก็จะรับแต่ถ้าเกิดใครแบบเป็นแค่แบบเก่งในระดับปกติแล้วก็แบบ ไม่เก่งเลยเขาก็จะให้ออกไปอะไรเงี้ยเนาะนั่นแหละ โอเคซึ่งถังซานกับเสี่ยวอู่ก็ผ่านไปได้เนาะแล้วก็แบบเหมือนจะไปทดสอบขั้น2ป่ะกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งใช่ไหมล่ะ โอเคครับซึ่งคลิปนี้จะเป็นยังไงก็ต้องติดตามรับชมเนาะโอเคครับผมจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันเลยนะครับผม
ตอนที่13
โอเคมา
ในด่านที่สองพวกเจ้ามารอตรงนี้ก่อน อาจารย์จะบอกเองว่าต้องทำยังไง
อันนี้คือตรงด่าน 2เนาะ
ข้าขอไปดูข้างนอกก่อน
เฮ้ยขายไส้กรอกขายไส้กรอกครับ
ไส้กรอกชาเขียวป่ะ
แวะมาดูกันก่อนได้นะ ไส้กรอกยี่ห้อเอ้าซือขารสชาติกลมกล่อมราคาคุ้มค่า
ครับ
แต่
สักไม้ไหม
เอาสิ
เจ้าเข้าไปก่อนเถอะเดี๋ยวข้าไปซื้อให้
<laughs> ตาคือแบบ อยากกินแล้วไอ้
แวะมาดูมาชมกันได้ไส้กรอกเอ้าซือขาครับรับสักไม้ไหมล่ะไส้กรอกเอ้าซือขาของเรานี้ไม่โกงราคาหนึ่งไม้ราคาแค่5
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เหรียญผู้ทองแดง
อืมโอเคนะ
ท่านลุง ถ้างั้นข้าขอสองไม้
เอ๊ะนี่ เจ้าเรียกข้าว่าอะไรนะ
ข้าเรียกท่านว่าท่านลุง มีปัญหาอะไรเหรอ
<laughs>
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกไม่มีซะที่ไหนกันเล่าพี่น้องให้หนุ่มยังแน่นเรียกท่านลุงเนี่ยนะ
หัวสักขาวเลยเนาะ
ฮะ ท่านยังหนุ่มอยู่เหรอ
ฮะ
ก็ใช่สิข้าเองก็เรียนอยู่ที่นี่ลองถามใครเขาก็รู้ว่าข้าเรียนอยู่ที่นี่
อายุเท่าไหร่อ่ะ เอ้านักเรียนเหรอเนี่ย
นักเรียนเหรอ ไม่ใช่มั้ง ถ้าอายุยังน้อยจริงๆทำไมหนวดถึงขึ้นดกขนาดนั้นล่ะ
เออใช่ทำไมหนวดถึงขึ้นเนาะ
แปลกประหลาดมากจริงๆ
อ๋อนี่
รุ่นพี่ต้องขอโทษจริงๆเมื่อกี้ข้าเสียมารยาท
ไม่เป็นไรหรอก วันหลังมาอุดหนุนไส้กรอกของข้าบ่อยๆก็แล้วกัน
ครับ ถ้ารสชาติมันดีนะ
ถังซาน ทำอะไรอยู่เนี่ย
โอ้โห
ฮะ อุ้ย คือ
มีปัญหาอะไรกันเปล่า
ลูกพี่ใต้เอาไส้กรอกสักไม้ไหมครับ
ไปให้พ้น
เอา
จะทำให้โรงเรียนขายหน้าจริงๆ
อุ้ย
ข้าเตือนเจ้าไปหลายรอบแล้วนี่ ข้าบอกเจ้าว่าห้ามขายไส้กรอกในโรงเรียนไง
อ๋อ
โอ้
เจ้าอยากให้ทุกคนอ้วกออกมาหรือยังไงกัน ถังซาน ไส้กรอกนี่กินไม่ได้
เอ้า
ทำไมล่ะ
เดี๋ยวอ้าว ทำไส้กรอกอันใหม่ให้ดูหน่อย
ลูกพี่ใต้
อ่ะฮะ
อย่าทำแบบนี้สิพวกเราเรียนมาด้วยกันตั้งหลายปีแล้วนะท่านทำแบบนี้เด็กใหม่ก็เกลียดข้ากันพอดีสิ
ส่วนผสมมันไม่ดีเลยหรือยังไง
โอ้
ข้าก็แค่อยากเตือนถังซานเฉยๆถังซานเป็นเหมือนพี่น้องข้าจะให้โดนหลอกได้ยังไงเดี๋ยวสิ
อ๋อ โอ้ เป็นเหมือนพี่น้องกันนะ
ทำให้ดูหน่อย
อ่ะก็ได้ คาถาไส้กรอกยักษ์ฟื้นฟูขั้นสุดยอด
ฮะ คาถาฟื้นฟูไส้กรอกยักษ์ขั้นสุดยอดเป็นวงแหวน100 ปีด้วยนะสองวง
สับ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 
อ๋อ อันนี้สายอาหารเนาะคนเนี้ย
ยืย
โอเค
เออ
เออ ก็ดูไม่ได้แย่มากปะ มั้ง
เออ
เนาะ <laughs> หัวเราะเลยนะ
<laughs> ข้าก็จนปัญญาเหมือนกันเน่ะ เวลาได้ใช้วิญญาณยุทธสายอาหารถ้าอยากให้อาหารเปลี่ยนรูปไปก็ต้องได้คาถาที่แตกต่างออกไป
อ่า
ที่ข้าพูดไปมันเป็นคาถาไม่ใช่ว่าอยากตะโกนหรอก แต่เจ้าวางใจได้ไส้กรอกนี้ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน
โอเคคาถาภาษา ลองชิมไปดูก่อนได้ไหมล่ะ
ไส้กรอกของท่านท่านเก็บไว้กินเองแล้วกัน
เอา
ท่านพี่ใต้
<laughs>
ขอบคุณที่ช่วยเตือน
เฮ้ย
โอเคไอ้ใต้
สงสารไส้กรอกอร่อยอร่อยพวกเนี้ยไม่มีใครอยากกิน
จำได้ละชื่อ ชิมไปดูหน่อยครับ
เจ้าเองก็ระวังบ้างเถอะ ถ้าอยากขายก็ออกไปขายนอกโรงเรียน
อืม
เอ้า แล้วไส้กรอกข้าล่ะ
เออ
ฮะ
<laughs>
น่าเบื่อ มีเรื่องอะไรกันงั้นเหรอไส้กรอกนั้นไม่อร่อยหรือยังไง
เอ้า น่าเบื่ออะไร
คือว่านะ
ผู้ชายแบบพวกเจ้านิสัยแย่ที่สุดเลย มีวิญญาณยุทธแปลกแบบนั้นด้วยเหรอ
<laughs> ก็ที่นี่นะคือโรงเรียนสัตว์ประหลาดนี่นะวิญญาณยุทธย่อมต้องแปลกประหลาดอยู่แล้วอย่าดูถูกอ้าวซือขาไปล่ะ
อ่า โอเคเข้าใจ
วิญญาณยุทธของเขาเป็นวิญญาณยุทธสายอาหารชั้นยอดอยู่นะ
โอ้เหรอ
ชั้นยอดเหรอ
แล้วทำไมถึงไม่มีใครซื้อกินเลยอะ
ก็เป็นอาหารจำพวกเนื้อน่ะ อีกหน่อยพวกเจ้าก็จะรู้เอง
เหรออ๋อ
อ๋อจริงสิ คนในโรงเรียนต่างเรียกเขาว่า
อือฮึ
คุณลุงไส้กรอกยักษ์ไงเล่า
เออ
ไอ้ลุงไส้กรอกยักษ์อันนี้จำชื่อง่ายดิ
มาสิข้าจะพาเจ้าไปทดสอบขั้นถัดไปไม่ต้องต่อแถว
แบบนั้นไม่ดีมั้ง
โอ้ แซงคิวเลยเหรอ
วางใจเถอะข้าไม่ได้ใช้เส้นสายอะไร มันเป็นสิ่งที่พวกเจ้าควรได้รับ
โอ้ เอาว่างั้นอ่ะเออ
เราจะไปด่าน 4 กันเลย
ก็ตามนั้นอ่ะ โอ้ด่านสี่เลยเหรอ
นี่มันอะไรกันน่ะทำไมพวกเขาถึงไปสอบด่านที่4ได้เลยล่ะที่พวกเราต้องสอบหมดทุกด่าน
ถ้าหากพลังวิญญาณของพวกเจ้าก็ระดับ25ขึ้นไปก็ไปทดสอบด่านที่4ได้เลย
งั้นเหรอ
อ๋อ
หมายความว่าพลังวิญญาณของพวกเขาสูงกว่าระดับ25เหรอเป็น
หลอก
ก็สูงกว่าไง
ไปไม่ได้
เห็นเราเป็นเด็กแล้วมาหลอกเรา
พวกเราอายุเท่ากันจะมีคนพลังสูงขนาดนั้นได้ยังไง
ไม่มีหรอกใช่
เอ้า
ใช่หลอกกันแน่ๆเลย
หลอกกันแน่ๆเลย
ต้องโชว์แล้วอย่างเงี้ย
ขี้โม้
พวกเจ้าทำไม่ได้เองก็อย่าคิดว่าคนอื่นทำไม่ได้สิ
อืมจริงจริงอย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะ
ตอนที่ข้าสมัครเข้าโรงเรียนพลังวิญญาณของข้าคือ25
อ๋อ
ถังซานแสดงพลังวิญญาณให้พวกเขาเห็นหน่อย
เอาแล้วไง ไอ้ลูกแก้วนี่ใช่ป่ะที่มันจะทดสอบพลังวิญญาณอะ เนี่ยสมบูรณ์ตั้งแต่กำเนิดอะ
พลังวิญญาณระดับ29เลยเหรอ
จริงเหรอเนี่ยนี่ของจริงเหรอเนี่ย
อายุพอๆกันมีพลังถึงระดับนั้นได้ด้วยเหรอ
สูงมากเลย
โอ้
ไปได้ยังไงอะ
เราเป็นเด็กกระจอกไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเท่าไหร่อะแต่น่าจะเกิน25แล้วถ้าพูดอย่างนี้เนาะ
29อีกคนเหรอบ้านะนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ย
โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้
ข้าก็ควรได้รับการยกเว้นด่านที่2 และ3
ทำไงถึงจะได้อย่างนี้
เอา เอา เท่าไหร่ครับคุณผู้หญิง
อืม
เอ้าเกินอีก เท่าไหร่ไม่รู้แต่เกินละ
โอ้ย
หุ้ยเอ้า เอ้า โชว์อะไรเนี่ย
โอ้นี่อีกคน
อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้
เป็นไงล่ะ ระดับ29มี2คนระดับ26คนหนึ่งระดับ27คนหนึ่ง
อ๋อ
พวกเจ้ายังข้องใจอะไรอยู่อีกไหม
ทางซ้ายกับซีอูเท่ากันเนาะ ไม่ผมไม่มีใครกล้าพูดอะไรผมว่า
อะไรนะ จะบอกว่าทั้งโรงเรียนมีนักเรียนแค่3 คนเองเหรอ
สามคนเองเหรอสามคนเองเหรอ
ใช่แล้ว พอรวมข้าก็จะมีทั้งหมด3คนถ้าดินแดนโต้หลัวแห่งนี้โรงเรียนเราน่าจะเป็นเพียงแห่งเดียวที่มีอาจารย์มากกว่านักเรียนซะอีก โรงเรียนเปิดมาตั้ง20ปีแต่รับนักเรียนเข้าเรียนทั้งหมดแค่22คนเอง
อ๋อ โหน้อยมากเลยนะ
โดยเฉลี่ยแล้วเท่ากับว่ารับนักเรียนเข้าปีละ2 คน
ใช่ แต่ปีนี้ได้เยอะนะถ้าพูดอย่างเงี้ย
แล้วโรงเรียนพวกเจ้าอยู่มาได้ยังไง ไม่มีนักเรียนมันก็ไม่มีรายได้นะสิ
แล้วพอแบบนั้นเจ้าคิดว่าโรงเรียนมาตั้งอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆทำไมล่ะ
อ่าสมเหตุสมผลดี
ก็เป็นเพราะว่าขาดทุนทรัพย์ ถ้าไม่ใช่เพราะครอบครัวข้าให้การสนับสนุนโรงเรียนก็คงปิดตัวไปตั้งแต่ปีที่แล้ว
เอาวะบ้านรวยก็เงี้ย
ถ้าปีนี้ยังหานักเรียนเพิ่มไม่ได้ พวกเรา3คนก็คงจะ กลายเป็นนักเรียนรุ่นสุดท้ายของโรงเรียนสื่อไลเคอร์แห่งนี้
อ๋อ
แล้วทำไมโรงเรียนไม่ผ่อนปรนคุณสมบัติของผู้สมัครล่ะข้าเห็นมีคนมาสมัครก็ไม่น้อย
จริงๆนะ อยากได้มาตรฐานที่สูงมั้งเลยแบบไม่ผ่อนผ่อนปลนทั้งนั้นอะ
ท่านผู้อำนวยการเคยพูดไว้คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณถึงวันหนึ่งโรงเรียนอาจจะต้องปิดตัวลงก็ไม่รับใครมั่วซั่วรับแต่สัตว์ประหลาด
อืมเข้าใจเข้าใจ
พวกเจ้าอยากรู้ไหมว่าเงื่อนไขในการจบจากที่นี่คืออะไร
คืออะไรครับผม
อะไรเหรอ
ก่อนอายุ 20 พลังวิญญาณต้องผ่านระดับ 40 ถึงขั้นปรมาจารย์วิญญาณถึงจะถือว่าจบ
โอ้
ตาม 40เลยเหรอ
40เลยเหรอ
ใช่ต้องผ่านระดับ 40 ตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียนจบไปแค่
ไอ้นี่ 37แล้วปะ
20 คนใน 20 คนนี้พอจบออกไปเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงระดับโลก
เอ้าอีกสองคนเหรอ โอ้โหระดับโลกอะนะ
หนึ่งในคนที่โดดเด่นที่สุดได้เป็นผู้อาวุโสที่ยาววัยที่สุดของสำนักวิญญาณยุทธ
โอ
อำนาจเป็นรองแค่พระสังฆราช
้
สำหรับพวกที่เรียนไม่จบ บางคนเป็นเพราะไม่สามารถฝึกผ่านระดับ 40 ก่อนอายุจะถึง 20 บางคนโชคไม่ดีมาเสียชีวิตตอนที่ออกล่าสัตว์วิญญาณ
อ๋อ สวยจริงนะตอนแบบถ้าเกิดตายตอนแบบล่าสัตว์วิญญาณอะ
ผอ.เคยบอกไว้ว่าไม่ถึงระดับ 41 ก็อย่าออกไปให้อายผู้คนเลย
อือหือ41ก็สูงมากนะ ตันเท่าไหร่ตันร้อยปะ ใช่ปะ
ข้าดีใจนะที่ได้มาที่นี่
เอาแล้วไง ท้าทายเนาะ
เดิมทีกษัตริย์แห่งปาลาเคอร์จะอุปถัมภ์โรงเรียนแห่งนี้ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าเรียนจบแล้วจะต้องอุทิศตนรับใช้กษัตริย์
อ๋อ
ท่านผอ.โรงเรียนก็เลยปฏิเสธตรงๆและโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ของเราไม่ลงรอยกับโรงเรียนอื่นๆเท่าไหร่
อ่าเข้าใจ
โดนสกัดตลอดก็เลยมีสภาพอย่างที่เห็นในตอนนี้
อืมก็ดูโทรมๆอะเนาะ
ผอ. ของโรงเรียนแห่งนี้ท่านเป็นคนยังไงกันนะ
อ่า <laughs> อยากรู้จริง คงจะเป็นคนอินดี้อินดี้เนาะ
ถึงแล้ว
ใครอะครับ
อาจารย์เจ้า
ผอเหรอ
ข้าพาคนมาเพื่อทดสอบด่านที่4แล้วครับ
ครับ ดูน่ากลัวจังวะ โอ้ตัวยังใหญ่เลย
ปีนี้มีคนมาถึงด่านที่4สินะ แล้วมีถึง4คนซะด้วย
พวกเขาทั้งหมดได้รับการยกเว้นจากด่านที่2และด่านที่3ครับ
มีรอยสักด้วย อะไรอ่ะ
โอ้
โอ้
ผ่านระดับ25แล้วทั้ง4คนไม่เลวไม่เลว ดูเหมือนว่าปีนี้จะมีสัตว์ประหลาดอยู่ไม่น้อย
ครับผม
ข้าชื่อเจ้าอูจี ในเมื่อพวกเจ้าทั้งสี่ไม่ต้องทดสอบด่านที่2และ3แล้ว
เจ้าอูจี
ข้าก็จะอยู่เล่นเป็นเพื่อนพวกเจ้าเอง
ฮะ
ข้าจะให้เวลาพวกเจ้าครึ่งชั่วโมงเพื่อพูดคุยและปรึกษากัน
คือ ครับ
หลังจากนั้นพวกเจ้า ต้องช่วยกันต้านการโจมตีของข้าครึ่งชั่วโมง
โอ้โห
ขอเพียงหนึ่งคนยืนหยัดได้จนหมดเวลา ก็นับว่าผ่านด่านหมด
เป็นพระด่านที่แบบแม่งยากอะนะ
ว่า ด่านทดสอบสุดท้ายของข้านี่ใช่ว่าจะผ่านได้ง่ายๆหรอกนะ
อาจารย์เจ้าแบบนี้ไม่ดีมั้งครับ
มันไม่ดียังไงเหรอผอ.ก็ไม่อยู่
อ่า
ตอนนี้ข้าเป็นใหญ่ที่สุด ข้าว่าดี
เอ้าอำบ้าอำนาจแล้วไง
ก็คือดี
อาจารย์
ไม่ต้องพูดแล้ว ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนี้
เอ้า
บอกพวกเขาว่าข้ามีพลังและความสามารถอะไรบ้าง หวังว่าพวกเจ้าจะเข้าใจ
โอเค
อย่าพยายามเล่นตุกติก ไม่มีใครสามารถหลบหลีกระยะการโจมตีของข้าได้
เอ้า
อีกอย่างข้าขอเตือนไว้ก่อน
ดูมันพูดขิงดิ
พลังของพวกเจ้าคนเดียวไม่สามารถต้านทานพลังของข้าหรอกการร่วมมือและประสานงานเป็นโอกาสเดียวที่จะเอาชนะข้าได้
อื ม อาจารย์ระดับเท่าไหร่อ่ะอยากรู้อ่ะ พูดอย่างนี้น่าจะเกิน40อัพแล้วเนาะ
ไม่คิดว่าท่านอาจารย์เจ้าจะออกโรงด้วยตัวเอง
แต่ว่าอาจารย์เจ้าระดับเท่ากับอาจารย์หน้าประตูระดับจักรพรรดิวิญญาณใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่เหรอ
งั้นก็ไม่ต้องกลัวจะว่าไปพลังของพวกเราก็ใกล้เคียงกับระดับ30เลยนะ4
เอ้า
ต่อ 1ภายในเวลาครึ่งชั่วโมงก็ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่
อย่าเพิ่งรีบดีใจกันไปข้ายังพูดไม่จบ
อุ้ยอย่าประมาทนะตั้งครึ่งชั่วโมงนะ
เขาไม่ใช่ระดับจักรพรรดิวิญญาณ แต่เป็นมหาปราชญ์วิญญาณ
เอ้ามหาปราชญ์วิญญาณ
มหาปราชญ์วิญญาณศึก วิญญาณยุทธสัตว์ระดับ76 ในโรงเรียนแห่งนี้
สัตว์โอ้ ฮะ
พลังของอาจารย์เจ้าน่ะไปรองแค่ท่านผอ.
66เหรอ
76เลยเหรอ
76อ๋อไม่ใช่ 60 76
มหาปราชญ์วิญญาณ ระดับ 76เคยบอกว่า
โอ้76 เลยนะ
ผู้ที่ระดับมหาปราชญ์วิญญาณเอาชนะทหารนับหมื่นได้สบาย
อาจารย์ระดับพลัง
โอ้
76แต่ดูจากอายุแล้วเขาน่าจะอายุน้อยกว่าอาจารย์ที่อยู่หน้าประตูซะอีก
แล้วว่าเก่งกว่า
อายุเหรอ มันไม่เคยเป็นปัญหาอยู่แล้วนี่ เวลาเหลือน้อย
อ๋อ
ก็จะสรุปความสามารถของท่านอาจารย์ให้พวกเจ้าฟัง จากนั้น
ครับผม
พวกเจ้าก็รีบวางแผนรับมือกับเขาซะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวว่าแต่ครึ่งชั่วโมงเลยเกรงว่าอาจจะต้านไม่ไหวตั้งแต่การโจมตีระลอกแรก
อ๋อ มันดูน่ากลัวจังวะ
เดิมที่นั้นอาจารย์เจ้าจะเป็นผู้คุมสอบอยู่ในด่านที่4คู่ต่อสู้พวกเจ้าควรเป็นข้า ขอเพียงแค่ต้านรับการโจมตีของข้าครึ่งชั่วโมงได้ก็ถือว่าผ่านแล้ว
อ๋อ
ใครจะไปรู้ว่าวันนี้เขาคิดอะไรอยู่
อ่าถ้าไอ้ไถก็ยังพอเข้าใจอยู่เนาะ
ถึงได้ออกโรงเองแบบนี้
คันไม้คันมือมั้ง
วิญญาณยุทธของอาจารย์เจ้าคือหมีเหล็กสถานภพ เป็นวิญญาณยุทธสัตว์ทรงพลังทั่วร่างกายไม่มีช่องโหว่พลังป้องกันก็น่ากลัวมาก
อืม เข้าใจ
ต่อให้เป็นวิญญาจารย์ในระดับเดียวกัน ก็ยังยากที่จะทำอะไรเขาได้
ไม่มีช่องโหว่งั้นเหรอ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ว่าความเร็วถือเป็นจุดอ่อนของอาจารย์ แต่เพราะพลังวิญญาณของพวกเจ้ายังห่างชั้นมาก
อ่า
ก็เลยทำให้ใช้ประโยชน์จากจุดนั้นไม่ได้ ท่านอาจารย์ก้าวมีสมญานามที่เรียกในโรงเรียนว่า
อ่าเข้าใจเข้าใจ
อัจจละหรือผู้ไม่หวั่นไหว
โอ้ เท่นะ นี่เก๊กเลยเก๊กเลยดึงใหญ่เลยเดี๋ยวนี้ อืม โอ้ออร่าคุมตัวตลอดเลย เอ้าจบแล้วเหรอ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งก็ ยังไม่ค่อยค้างคาเท่าไหร่นะสำหรับผมนะเพราะมันยังไม่เริ่มสู้กันนะ โอเค ซึ่งตอนเนี้ยถังซานกับ เสี่ยวอู่แล้วก็ผู้หญิงอีกสองคนเนาะก็รู้สึกว่า จะผ่านเข้าไปถึงด่านประมาณแบบด่านทดสอบที่สี่เลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งด่านทดสอบที่สี่คือแบบการตั้งรับการโจมตีซึ่งที่จริงอะควรจะเป็นไอ ชื่ออะไรวะพี่ไถป่ะพี่ไถ <laughs> ที่จริงควรจะเป็นพี่ไถที่แบบว่าโจมตีเนาะแต่แบบ อาจารย์มันแบบอะไรไม่รู้อยากตีเองอะไอ้พวกมึงต้องตั้งรับนะ <laughs> อะไรเงี้ยโอ้โหซึ่งแบบ ครึ่งชั่วโมงนะ ลองนึกภาพดิเราต้องแบบมาตั้งการ์ดให้เขาต่อยเราครึ่งชั่วโมง <laughs> มันยากนะถ้าคิดดูนะแล้วแบบระดับเขา76อะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ห่างชั้นกันมากนะ อ่ะซึ่งดูอย่างไอ้ไทยที่มันแบบระดับวิญญาณ37ป่ะที่มันยังพูดเลยว่าแบบที่มันขิงนะแบบว่าเสี่ยวอู่กับถังซานลุมก็ไม่ ยังชนะไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งระดับมันห่างกันอะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งนี่มันห่างกันแบบโอ้โห2เท่าเกือบ3เท่าอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็ สู้ยากนะสู้ยากนะ ต้องประสานงานจริงๆอาจจะต้องแบบประสานแบบ เขาเรียกไง ประสานการป้องกันโดยใช้แบบวงแหวนวิญญาณหรือทักษะวิญญาณตัวเองอะไรอย่างงี้ป่ะ ถ้าอย่างนั้นอาจจะพอมีลุ้นเนาะ มันไม่ใช่แบบตั้งรับให้ได้สัก5 นาทีสี่อะไรเงี้ยไม่ใช่แม่งครึ่งชั่วโมง <laughs> ซึ่งแล้วมันแบบยังไงข้อเสียแบบยังไงที่ถังซานจะต้องเจอรอบนี้อาจจะเป็นแบบการตั้งรับในระยะเวลาที่นานอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละแล้วเขาไอ้นี่เป็นวิญญาณยุทธสัตว์ด้วยมันก็แบบมีพลังโจมตีอะไรอย่างเงี้ยสูงอะเนาะ โอเค ซึ่งคลิปนี้คงจะมีประมาณนี้เนาะ โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย